สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Healthy Tip รายการที่จะพาทุกๆท่านไปล้วงทุกความลับของการมีสุขภาพที่ดีนั่นเองครับและในครั้งนี้เราจะพาทุกๆท่านไปรับชมเกี่ยวกับเคล็ดลับในเรื่องของการป้องกันตนเองยังไงให้ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ใช้ชีวิตยังไงให้ห่างไกลโควิด โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เป็นเชื้อไวรัสในกลุ่มโคโรนาไวรัส เช่นเดียวกับเชื้อไวรัสซาร์และเมอร์ส ซึ่งเชื้อไวรัสชนิดนี้ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะปอด ทำให้เกิดโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสโคโรนา และแพร่กระจายจากคนสู่คน ผ่านทางสารคัดหลั่งจำพวก น้ำมูก น้ำลาย ละอองฝอยจากการไอหรือจาม โดยจากสถานการณ์ปัจจุบันยังคงมีรายงานผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเราควรดูแลสุขภาพร่างกายให้มีภูมิคุ้มกัน และลดความเสี่ยงต่างๆในชีวิตประจำวัน ซึ่งภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ทำหน้าที่ในการกำจัดเชื้อโรคต่างๆ แบ่งออกเป็นสองแบบได้แก่ แบบที่หนึ่ง ภูมิคุ้มกันแบบครอบจักรวาล คือเม็ดเลือดขาว เอ็น เค Cell ซึ่งดักจับเชื้อต่างๆได้ดี หากเรามีเม็ดเลือดขาว ซึ่งทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรคมากพอ ภูมิตัวนี้จำเป็นสำหรับเชื้อโควิด สิบเก้า แบบที่สอง ภูมิคุ้มกันแบบจำได้ คือเคยมีภูมิมาแล้ว หรือวัคซีนที่เราฉีดเข้าไปนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันทางรัฐบาลไทยได้มีการนำเข้าวัคซีนโควิด สิบเก้า จากบริษัทชิโนแวค จำนวนกว่า สอง ล้านโดส รวมทั้งในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีการสั่งวัคซีนที่สั่งซื้อจากบริษัทแอสตราเซเนกา ยี่สิบหก ล้านโดส และจะสั่งจองเพิ่ม สามสิบห้า ล้านโดส รวมเป็น หกสิบสาม ล้านโดส ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ แม้ว่าเรามีภูมิคุ้มกันกว่า สอง แบบ แต่ภูมิคุ้มกันของร่างกายสามารถลดลงได้ทุกๆวัน หากเราขาดการดูแลสุขภาพ ซึ่งเป็นที่มาของโรคต่างๆ ที่อาจจะตามมา รวมทั้งก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้เพียง ห้า วิธีง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง ออกกำลังกาย ยี่สิบถึงหกสิบ นาทีต่อวัน และต้องทำต่อเนื่อง ห้า วันต่อสัปดาห์ สอง ดื่มน้ำสะอาด สองถึงสองจุดห้า ลิตรต่อวัน เพราะน้ำจะช่วยให้เม็ดเลือดขาวทำงานดี ดื่มน้ำมะนาว รับประทานผักผลไม้สดหลากหลายสี เพื่อเพิ่มวิตามินในร่างกาย สาม นอนหลับให้ได้ หกถึงแปด ชั่วโมง และควรเข้านอนระหว่าง ยี่สิบสอง นาฬิกาถึง สอง นาฬิกา สี่ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสหวานและมีไขมัน เพราะจะทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานช้าลง ห้า ไม่สูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ เพราะจะทำให้เส้นเลือดหด เซลล์จะขาดออกซิเจน นอกจากปัจจัยภายในอย่างการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้ว ปัจจัยภายนอกก็สำคัญเช่นกัน ในการที่เราจะป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า สามารถทำได้โดย หนึ่ง ควรเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร หรือ หนึ่ง ช่วงแขน ทั้งการยืน การเดิน ขณะทานอาหาร พูดคุย และในที่ประชุม สอง เมื่อจำเป็นต้องใช้ห้องน้ำสาธารณะ ไม่แนะนำให้ใช้สายชำระ ซึ่งเป็นของที่ใช้ร่วมกับคนอื่น ห้องน้ำแบบชักโครก ควรปิดฝาชักโครกก่อนกดน้ำทุกครั้ง สำหรับห้องน้ำแบบนั่งยองหรือหลุม แนะนำให้ยืนให้ห่างก่อนราดน้ำทำความสะอาด สาม ไม่ขยี้ตาหรือสัมผัสใบหน้า สี่ ถึงบ้านแล้วควรอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที และควรซักด้วยสบู่ ผงซักฟอกหรือน้ำร้อน ห้า ล้างมือทุกครั้งหลังสัมผัสสิ่งของหรือสถานที่สาธารณะด้วยสบู่อย่างน้อย ยี่สิบ วินาที หรือแอลกอฮอล์เจล ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และไม่ผสมน้ำ หก สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ เจ็ด หลีกเลี่ยงการสังสรรค์และพบปะผู้คนจำนวนมาก และหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง แปด ไม่ใช้ของใช้ร่วมกับผู้อื่น เช่น ผ้าเช็ดตัวและแก้วน้ำ เก้า ไม่รับประทานอาหารดิบหรืออาหารที่ปรุงทิ้งไว้นานๆ สิบ หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอ จาม น้ำมูกไหล เหนื่อยหอบ เจ็บคอ หากรู้ตัวว่าป่วย ควรกักตัวอยู่บ้านและคอยสังเกตอาการตัวเอง สิบเอ็ด ผู้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ควบคุม เข้ามาในจังหวัดต้องรายงานตัวทันทีผ่านแอปพลิเคชันหรือรายงานตัวต่อเทศบาลหรืออบต.ในพื้นที่ เพื่อเฝ้าระวังและติดตามอย่างต่อเนื่อง เพียงขั้นตอนง่ายๆในการดูแลสุขภาพร่างกายให้ระบบภูมิคุ้มกันมีความพร้อมในการต่อสู้กับโรคร้าย เท่านี้ก็จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า ได้แล้ว และที่สำคัญหากพบว่าตนเองมีภาวะเสี่ยงในการเดินทางไปยังพื้นที่ติดเชื้อ หรือมีการพบปะหรือใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ควรรีบแจ้งข้อมูลให้กับแพทย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ พร้อมทั้งปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อสู่สาธารณะ
และนี่นะครับก็คือวิธีง่ายๆที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง รวมไปถึงป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ และในช่วงถัดมานะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการในผู้ป่วยโรคเบาหวานนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกว่านอกเหนือจากการดูแลของแพทย์และก็การรับยาอย่างถูกต้องแล้วนะครับ การควบคุมทางด้านโภชนาการอย่างถูกต้องนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับในการรักษาระดับน้ำตาลนะครับให้อยู่ในค่าเกณฑ์ปกตินั่นเองครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับก็อยู่ข้างๆผมแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกอบแก้วจันชูนะคะ เป็นนักโภชนาการโรงพยาบาลอบจภูเก็ตค่ะ
ครับสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับมีความสำคัญยังไงครับเกี่ยวกับโภชนาการที่จะต้องเข้าไปเข้าไปจับผู้ป่วยกลุ่มนี้ครับ
ค่ะสำหรับในส่วนของโภชนาการนะคะ จะเน้นในเรื่องของการแนะนำการรับประทานอาหารเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของคนไข้อะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อและอาหารนี่สิ่งสำคัญเนี่ยผมเคยได้ยินมาว่าอาหารที่หมอหมอแนะนำก็คืออาหารแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับมันเป็นลักษณะยังไงครับอาหารแลกเปลี่ยน
ค่ะ ในส่วนของอาหารแลกเปลี่ยนนะคะ หลักๆเลยในหมวดแรกอะค่ะ
ครับ
ก็จะเกี่ยวกับข้าวแป้งใช่อะค่ะเพราะว่าในหมวดนี้ค่ะจะเป็นหมวดหลักเลยที่จะมีผลต่อในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดได้ง่ายใช่อะค่ะ
อืม ครับ ครับ
ก็อย่างเช่นสมมุติว่าข้าวมื้อหนึ่งอะค่ะ ก็อาจจะทานประมาณ หนึ่งถึงสอง ทัพพีต่อมื้ออะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นขนมปังก็อาจจะแทนขนมปังด้วยหนึ่งแผ่นต่อหนึ่งส่วนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือในแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ยไม่จำเป็นว่าเราจะทานแค่ข้าวอย่างเดียวค่ะ
ครับ
เราอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันก็ได้ อาจจะเป็นพวกขนมปังพวกข้าวพวกเส้นอะไรแบบนี้ก็ได้อะค่ะ
อะไรที่เป็นแป้งที่มาทดแทนข้าวก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อะค่ะ
แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องลดปริมาณแป้งถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ อาจจะต้องมีการควบคุมอะค่ะ เพื่อไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดมันขึ้นสูง ถ้าเป็นเกี่ยวกับนมอะไรเนี้ยค่ะ ก็เราพยายามเลือกนมพร่องมันเนยค่ะ เดี๋ยวนี้ดีอย่างว่าคือมันมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะเราสามารถเลือกแบบนมพร่องมันเนยน้ำตาลน้อย
ครับ
low sugar อะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะดีอย่าง
ครับ
แล้วก็ในส่วนของอย่างไขมันเนี่ยค่ะ เราก็พยายามเลือกไขมันตัวดี ไขมันตัวดีในที่นี้ก็อย่างเช่นพวกน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าวอะค่ะ มันก็จะดี แล้วก็ช่วยในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจได้ด้วย พยายามหลีกเลี่ยงพวกน้ำมันปาล์ม พวกน้ำมันจากสัตว์ ไขมันสัตว์อะไรแบบนี้ค่ะ พยายามหลีกเลี่ยง ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นพวกผลไม้อะค่ะ ที่ไม่หวานจัดจนเกินไปก็สามารถทานได้ค่ะ ก็คือผลไม้เนี่ยเราสามารถทานได้เกือบทุกชนิด แต่อาจจะต้องมีการจำกัดในเรื่องของปริมาณ
ครับ
ค่ะ อย่างถ้าเป็นพวก แตงโมแคนตาลูปสับปะรดแก้วมังกรอะไรแบบนี้ค่ะก็คือสามารถทานได้
ครับ
มื้อนึงประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้น สี่ถึงห้า ชิ้นนี้ก็คือชิ้นเล็กๆพอคำอะค่ะ
แต่จริงๆมันหวานจัดมากเลยนะครับ
ใช่แต่ว่าก็คือ สี่ถึงห้า ชิ้นต่อมื้อชิ้นเล็กๆพอคำอะไรแบบนี้ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าแบบเป็นชิ้นยาวใหญ่แบบนี้ก็ไม่ใช่
อ๋อ ชิ้นเล็กๆพอคำนะครับ เป็นทั้งลูกก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่แนะนำเลยค่ะเพราะว่าผลไม้เนี่ยความหวานจากผลไม้มันจะ
ครับ
ดูดซึมได้ง่ายด้วยค่ะฉะนั้นอาจจะต้องมีการจำกัดในเรื่องของปริมาณ
ครับ และในหมวดหมู่ของผักครับมีผักชนิดไหนบ้างที่กินได้แบบไม่ต้องกังวลหรือว่ามีผักชนิดไหนบ้างที่ต้องจำกัดปริมาณครับ
ค่ะถ้าเป็นผักที่สามารถทานได้ไม่จำกัดก็จะเป็นผักใบผักใบเขียวผักอะไรเนี่ยค่ะผักกาดผักบุ้งคะน้ากวางตุ้งต่างๆคือสามารถทานได้ไม่จำกัด
ครับ
แต่จะมีผักบางประเภทอะค่ะที่อาจจะต้องมีการจำกัดในเรื่องของปริมาณก็คือเป็นพวกฟักทองข้าวโพดเผือกมันเป็นผักประเภทหัว
อื
พวกนี้ค่ะเป็นผักที่มีแป้งค่อนข้างเยอะพอเรารับประทานไปเยอะๆค่ะสุดท้ายร่างกายจะไปย่อยผักพวกนี้เป็นน้ำตาลถ้าเป็นในส่วนของเนื้อสัตว์อะค่ะก็คือถ้าเป็นเนื้อสัตว์ไม่ติดมันจะสามารถทานได้ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเนื้อสัตว์ที่ติดมันพวกติดหนังติดอะไรแบบนี้ค่ะก็อาจจะต้องมีการควบคุมนิดนึง
ม ครับ ครับ แล้วในส่วนของการวางแผนการรับประทานอาหารของผู้ป่วยโรคเบาหวานครับ
ค่ะ
ควรจะวางแผนยังไงได้บ้างครับ
ก็คืออย่างแรกเลยในการวางแผนการรับประทานอาหารอย่างแรกนะคะก็คือจะต้องมีการควบคุมในเรื่องของข้าวแป้งและก็น้ำตาลเป็นพิเศษเลยค่ะ
ครับ
อย่างผลไม้ถ้าเราดูว่าตัวไหนมันค่อนข้างหวานจัดอาจจะต้องมีการควบคุมนิดนึงค่ะแต่เราสามารถทานได้ทุกอย่างแต่อาจจะต้องมีการจำกัดในเรื่องของปริมาณ
ครับ
ค่ะอย่างผลไม้เนี่ยมื้อนึงก็ประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นชิ้นพอคำนะคะไม่ใช่ว่าชิ้นขนาดใหญ่ใช่ค่ะก็
ครับ
อาจจะต้องมีการสลับกันนิดนึงในหนึ่งวันนะคะไม่ใช่ว่าแบบอาสมมติมื้อเช้าเราทานแตงโมเที่ยงแตงโมเย็นแตงโมอันนี้ก็ไม่แนะนำเพราะว่าใช่ค่ะเราก็จะได้น้ำตาลตัวเดิมๆเกินอย่างถ้าสมมติว่าเช้าแตงโมตอนเที่ยงสับปะรดเย็นมะละกอเนี้ยได้พยายามให้ร่างกายได้รับน้ำตาลที่หลากหลาย
ไม่ได้ใช่ไหมครับ อืม
ใช่ค่ะแล้วก็พวกเครื่องดื่มต่างๆใช่ค่ะโดยเฉพาะเครื่องดื่มที่แบบมีส่วนผสมของน้ำตาลหรือว่าสารความหวานตรงนี้เยอะๆค่ะอาจจะต้องมีการหลีกเลี่ยงนิดนึงใช่เพราะว่าตัวนี้ก็ตัวดีเหมือนกันที่อาจจะมีผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงได้ง่าย
ครับเมื่อสักครู่พี่พูดถึงส่วนของอาสารให้ความหวาน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมอยากทราบว่าในส่วนของคนติดหวาน
ค่ะ
ไอเนี้ยเราจะมีวิธีการแนะนำยังไงบ้างครับสำหรับใครก็แล้วแต่ที่มีเขาเรียกว่ามีภาวะติดหวานอยู่ในปัจจุบันครับ
ค่ะถ้าสมมติจากธรรมชาติก็อย่างที่เราเคยได้ยินก็คือพวกหญ้าหวาน
ครับ
ใช่ค่ะอันนั้นก็อาจจะช่วยได้ก็คือสามารถต้มอะไรแบบนี้ค่ะก็เอามาเป็นส่วนประกอบในการอย่างคนที่ติดในเรื่องของกาแฟติดดื่มกาแฟทุกวันอะไรแบบนี้ค่ะก็อาจจะปรับเปลี่ยนจากเป็นกาแฟใส่นมก็อาจจะเป็นกาแฟดำใช่ค่ะอาจจะต้องแบบหรือว่าถ้าจำเป็นจริงๆเป็นคนติดหวานก็อาจจะใช้น้ำหญ้าหวานอันนี้ค่ะมาใส่เพื่อที่จะแบบให้เรารับประทานได้ง่ายขึ้นใช่ค่ะ
ครับ ครับแต่ก็ไม่ไม่มีผลกับระดับน้ำตาลในเลือดถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่อะค่ะเพราะว่ามันเป็นแค่แบบให้เรารู้สึกว่ามันมีความหวานเฉยๆแต่ไม่ได้เป็นแบบใช้น้ำตาลโดยตรงหรือว่าเป็นพวกน้ำหวานโดยตรงอะไรแบบนั้นนะใช่ค่ะ
สารให้ความหวาน ครับก็คือมันเป็นออร์แกนิกมัน เข้าร่างกายก็คือ
ใช่ค่ะ
มันไม่สะสมใช่ไหมครับ
ค่ะก็เหมือนกับการที่แบบเราทำอาหารแล้วใช้สมุนไพรในการนำมาช่วยเพื่อจะแบบให้เราได้ทานอาหารได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะพวกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพราะว่าเราอาจจะใส่น้ำตาลหรือว่าพวกเครื่องปรุงรสได้ไม่เต็มที่เราก็ต้องช่วยพวกสมุนไพรแบบนี้ค่ะเข้ามาช่วย
อืมเครื่องปรุงที่มีโซเดียมสูงๆเนี่ยจะมีผลกับระดับน้ำตาลในเลือดไหมครับ
ค่ะ อาจจะไม่ได้มีผลโดยตรงค่ะแต่ว่า ถ้ามีการควบคุมเราควบคุมตั้งแต่ต้นๆเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนดีเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นสักโรคหนึ่ง พวกระบบการย่อยการดูดซึมภายในร่างกายเนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่ดีแล้วอะค่ะ
ครับ
ถ้าสมมติเราไม่ได้มีการควบคุมโอกาสที่พวกความดันหรือว่าไขมันในเลือดเนี่ยจะเป็นเพิ่มมาอีกโรคนึงก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้ก็คือควบคุมได้ก็อาจจะต้องควบคุมไว้ก่อนในเรื่องของลดเค็มหรือว่าของมันๆในนี้ค่ะควบควบคู่ไปด้วยกับการควบคุมพวกระดับน้ำตาลในเลือด
ครับ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมครับเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นคนที่มีภาวะติดหวานมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานหรือว่าเป็นผู้ป่วยเบาหวานในปัจจุบันครับ
ค่ะก็อยากจะฝากในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารนะคะอยากให้ให้เห็นความสำคัญนิดนึงอะค่ะในการควบคุมไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นเบาหวานความดันหรือว่าไขมันนะคะ
ครับ
แค่แบบเราสามารถควบคุมในเรื่องของอาหารอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของเครื่องปรุงรสค่ะ
ครับ
เราสามารถควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลพวก เกลือความเค็มน้ำปลาต่างๆหรือว่าพวกของมันๆนะคะถ้าสามารถควบคุมได้เรา มันจะดีต่อสุขภาพด้วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคพวกเบาหวานความดันไขมันในอนาคตได้ใช่ค่ะมันก็จะสามารถช่วยได้
อืมและนี่นะครับก็คือความรู้นะครับเกี่ยวกับโภชนาการที่เหมาะสมกับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับนอกเหนือจากผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยคุณผู้ชมท่านไหนที่มีความเสี่ยงหรือว่ามีพฤติกรรมที่ชอบติดอาจอาจจะเรียกว่าติดหวานนะครับก็สามารถที่จะเอาเอาไปปรับใช้ได้นะครับเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานได้ในอนาคตนั่นเองครับและในวันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วผมณัฐวุฒิ ขันธพลและก็คุณกอบแก้วจันชูครับนักโภชนาการโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขั้นตอนการให้บริการของโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในลำดับแรกเมื่อผู้ป่วยเดินทางมายังโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะต้องสแกน คิว อาร์ Code Smart Service จากนั้นให้ไปยังบริเวณโดมเต็นท์ขาวด้านหน้าโรงพยาบาลซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจคัดแยกกลุ่มที่เดินทางมาจาก ยี่สิบแปด จังหวัดเสี่ยงผู้ป่วยที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตและผู้ป่วยในกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ทุพพลภาพให้ไปใช้บริการตามจุดต่างๆตามที่โรงพยาบาลได้จัดสรรพื้นที่เอาไว้ หากเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตโดยตลอดจะต้องผ่านการคัดกรองบริเวณโดมเต็นท์ขาวหน้าโรงพยาบาลเพื่อคัดแยกไปสู่แผนกต่างๆในกรณีเป็นผู้ป่วยที่มีอาการเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจมีไข้ไอเจ็บคอหรือเป็นผู้เดินทางมาจาก ยี่สิบแปด จังหวัดกลุ่มเสี่ยงจะถูกคัดแยกไปอยู่บริเวณจุดบริการหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต และในส่วนของผู้ป่วยสูงอายุและผู้ทุพพลภาพจะถูกคัดแยกให้อยู่บริเวณจุดบริการหน้าโรงพยาบาล หลังจากผ่านการตรวจคัดกรองวัดความดันซักประวัติหรือผ่านการเจาะเลือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพยาบาลจะแจ้งเวลาก่อนพบแพทย์ สิบห้า นาทีซึ่งก่อนเข้าสู่ตัวอาคารผู้ป่วยจะต้องผ่านการคัดกรองซ้ำอีกครั้ง
สวัสดีครับผมยุทธศาสตร์ชัยบัวแก้วนะครับพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้จะมาขอแนะนำการ ใช้บริการของโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะมาใช้บริการบ้างแล้วหรือยังไม่เคยมาอาจจะเป็นให้ให้ให้ถึงแนะนำแนวทางปฏิบัตินะครับเนื่องจากตอนนี้เรามีการปรับเปลี่ยนนิดนึงช่วงโควิดนะครับช่วงนี้โควิดระบาดเรามีการปรับเปลี่ยนนิดนึงเราจะโดยที่ทุกคนเนี่ยอาจจะมาเริ่มตรงจุดแถวๆเสาธงก่อนนะครับหรือว่าจะอยู่บนเนินที่มันเป็นทางเดิน ก่อนเข้าหน้าเข้าประตูอาคารใหญ่นะครับคุณสามารถมาจอดให้ผู้รับบริการลงตรงนี้ได้นะครับเราจะมีจุดให้รับบริการเป็น สองสาม ส่วนนะครับโดยจุดแรกทุกคนต้องมาเริ่มต้นตรงแถวจุดคัดกรองผู้ป่วยทั่วไปก่อนนะครับบริเวณเสาธงนะครับโดยที่เราจะ แยกกลุ่มคนไข้ที่มาจาก ยี่สิบแปด จังหวัดนะครับพื้นที่เสี่ยงนะครับโดยมีอะไรบ้างอย่างเช่นเก้าจังหวัดแรกนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า จังหวัดแรกนะครับเก้าจังหวัดแรกที่ควบคุมสูงสุดก็จะมีตั้งแต่สมุทรสาครระยองชลบุรีจันทร์ตราดนะครับนครปฐม นนทบุรีสมุทรปราการและกรุงเทพนะครับโดยเฉพาะเขตหนองแขมบางพลัดบางแคบางขุนเทียนพวกนี้นะครับเราจะขอเป็นเขตควบคุมสูงสุดนะครับเราจะให้ท่าน รอบริเวณเต็นท์สีชมพูตรงจุดนี้นะครับนะครับเพื่ออย่างนั้นเราจะให้เริ่มให้บริการนะครับแต่ท่านอื่นที่ไม่ได้มาจากเก้าจังหวัดนี้ นะครับก็จะมีอยู่อีกจะมีอีกส่วนหนึ่งคือยี่สิบจังหวัดนะครับก็คือตั้งแต่ตราดสระบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีลพบุรีสิงห์บุรีกาญจนบุรีนครนายกระนองชุมพรประจวบคีรีขันธ์สระแก้วราชบุรีเพชรบุรีสมุทรสงครามอ่างทองฉะเชิงเทราปราจีนบุรีกรุงเทพนะครับท่านก็ต้องอติดต่อบริเวณตรงจุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีพื้นที่ให้ ให้รับบริการนะครับผมท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าท่านจะไม่ได้รับบริการเรามีให้รับบริการแน่นอนแต่จะขอแยกพื้นที่นะครับเพื่อจะแบ่งพื้นที่ป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อแต่เราไม่ได้ตีตาว่าท่านเป็นนะครับเป็นการแค่แบ่งพื้นที่การให้บริการเฉยๆนะครับเนาะ